สวัสดีครับท่านชายนันเอกกินให้อ้วนตายนะวันนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดิน จิ้งหงสิบสองปันนาเนาะ ช่วงนี้จะทุ่มนึงแล้วนะยังไม่สว่างเลยก็ยังไม่มืดเลยเนาะ ที่มันมีไม่มีขายเป็นอะไรเอ่ย เต้าหู้ดำ มีขายเป็นพวกบะหมี่ต่างๆเนาะ แล้วก็พวกน้ำปั่น อ่า แล้วก็จะขายเป็นขนม ข้าวอ่าข้าวหลามแล้วก็ข้าวแคบ ตรงนี้ก็ขายน้ำต่างๆของกิน นี่เป็นปลา แอบปลาน่ากินมากเลย แบบสไตล์จิ้งหงสิบสองปันนาเนาะ ตรงนู้นก็จะมีเป็น พวกน้ำปั่นนะน้ำกะทิอะไรพวกนี้ นี่ก็เป็น เขาอบสับปะรดนะ โอ้ ก็เป็นร้านที่เขา นั่งกินข้างในได้เนาะ เป็นร้านปิ้งย่าง นี่ก็เป็นคนจีนหมดแล้วนะครับตอนนี้ มีไส้หมู มีเต้าหู้นะมีผักปลาย่าง นี่เป็นผักปลา น่ากินนะพูดถึงนะ น่ากินหลายๆอย่างเนาะตรงนู้นก็จะมีเป็นแบบ เขาเรียกว่าพวกน้ำปั่นนะมีโซนลงโซดามีสาวจีนคนสวยด้วย อ๋อ นี่ก็จะเป็นพวก หมูย่างนะหอยนางรมทรงเครื่องนี่ น่าจะเหมือนอาหารไทยที่สุดก็คืออันนี้แหละปลาทอดนะ เนาะเพราะปลาทอดที่ไหนก็ทอดนะรสชาติมันก็คงเหมือนกันนะคงไม่ได้แตกต่างกันเนาะ แต่ว่าเตาทอดเขาเท่ดีนะเป็นเตาทอดแบบนี้เนาะ เอาของมาอันนั้นหน่อย ตอนนี้รถเขาก็วิ่งไปวิ่งมานะครับเพราะว่าเขายังตั้งร้านไม่เสร็จ นี่ ขาไก่ ขาไก่หมูกรอบ นี่เป็นหมูกรอบเขา
支付宝到账十元。
อืม ไอ้ตัวสาวอ่ะ
八块钱一两啊，称的了，称重的了，
哦
八块钱一两。
我我要十块啊
啊，
十十
八块钱一两了。
อ๋อ มันจะเยอะไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราสื่อสารกันไม่ได้นะเขาบอกว่า
这个玩吗？要吗？
เอ่ออะไรตัวสาวอ่ะ
看一下啊，这里十八块钱了，
อ่า
十八，
อ่า
要啊？
อ่า有有
这个切。
<laughs> นี่เป็นหมูกรอบอ่า เป็นหมูกรอบเมืองจีนนะดูว่ามันจะกรอบขนาดไหนนะ ไม่รู้ว่าผมพูดว่า สิบหรือสิบห้านะ น่าจะสิบ เอ๊หมูกรอบเมื่อวานนี้เดินมาดูแล้ว อ่า
这个辣椒。
บอก我要 <laughs> เราอยากรู้ลองชิมเนาะ อ่า ไปละเอามา 谢谢谢谢
十八，
十八
十八，
สิบแปดอ่ะ
哦哦五，
อ๋อ
六，
อ๋อสิบแปด
七，哦八八，
อ๋อสิบแปด เออ谢谢我不懂 <laughs> 泰国人
泰国，
นี่ สวัสดีครับ
他他是泰国啊。
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้มีส้มตำด้วยไทยกวนเนี่ยโอ้ นี่เขาขายส้มตำนะเนี่ยตรงนี้ร้านนี้โอ้ เนี่ย ตุไปฉีนะตุไปฉีโอ้ นี่เป็นหมูกรอบเมืองจีน เราซื้อถ้าเขาขายว่าประมาณขีดละสิบแปดหยวนแล้วก็ประมาณ อ่าเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนาะโอ้โอเค เสียเสียเสียนี่โอ้นี่ก็คือนี่คือที่ตรงนี้คือสิบห้ายี่สิบก็แล้วแต่ว่าใครจะ สั่งยังไงเนาะ ตรงนู้นเขาก็จะมี คนเดินนะ เมื่อวานนี้เดินมารอบหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้ก็มีส้มตำขายแต่ว่าส้มตำที่นี่เขาจะไม่จัดจ้านแบบบ้านเรานะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพวกไอศครีม นะของกิน แล้วมีปีกไก่ยัดไส้นะ อันนี้เป็นคล้ายๆแบบว่าแป้งทอด ร้านนี้ยังไม่เปิดนะขายโรตี นี่มีชานมไทยด้วย จริงดิ นี่เป็นปลาหมึกหน้ากระทะ โอ้ น่ากินมากเลย สิบห้าไม้อันนี้เป็นปลาหมึกแบบชิ้นใหญ่ๆบางร้านก็ยังไม่เปิดเลยนะ โอเคให้ดูแค่นี้แหละวันนี้ผมเหนื่อยมากครับเพราะว่า เดินมาแล้วก็ เที่ยว เห็นสาวจีนไม่ได้เลยเนี่ยซื้อมาเยอะเลยก็เลยพอก่อนวันนี้นะ ก็เดินตลาดก็คงเดินไม่เยอะ แต่ว่ามาเจอน้ำ เป็นน้ำอะไรเขาไม่รู้เนี่ย ปีกไก่ยัดไส้ โอเค ประมาณนี้